สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 162 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้ผมก็ไปได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับเป็นเนื้อเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ วันนี้นะครับจะเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ พร้อมราคาแบ่งปันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 0996341275 นะครับ ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987มาชมกันนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ A นะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับ รูปหล่อปั๊มพิมพ์ A หลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเหลืองหรือเนื้ออัปปาก้านะครับล้วนแล้วแต่หายากนะครับ หาสวยๆยากนะครับ องค์นี้องค์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นี้เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มานะครับ สภาพผ่านการใช้มา องค์นี้เป็นพิมพ์ A นะครับ เป็นพิมพ์ A นิยมนะครับ ดูนะครับ PPFC เนี่ยความสวยความคมยังมีนะครับ ถึงจะผ่านการใช้มาก็ถือว่ายังเป็นพระที่สวยคมนะครับ ชัดนะครับใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานนะพี่ๆนะ มีรอยจานนะครับ เนี่ยครับ เขาว่ากันว่านะครับนี่คือสุดยอดนะครับ พระปั๊มรูปเหมือนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ปั๊มรูปเหมือนเนี่ยต้องเป็นพระปั๊มรูปเหมือนในยุค 2482นี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ คือเป็นพระปั๊มแล้วสวยนะครับ พี่ๆครับดูนะครับ ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ใบหน้านะครับ ตาติดชัดสองข้างนะครับ เม็ดตานะพี่ๆนะพูดถึงเม็ดตานะครับ เม็ดตาติดชัดทั้งสองข้างเห็นไหมครับ นี่คือเม็ดตาติดชัดทั้งสองข้างนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ สวยไม่สวยนะครับ เขาจะวัดกันที่เส้นหน้าผากนะครับ ถ้าเส้นหน้าผากติดชัดเจนนะครับ ติดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเลยนะครับ นั่นคือพระยังสวยอยู่นะครับ ยังสวยแชมป์นะครับ อันนี้คือพระเขาผ่านการใช้มานะครับ สภาพก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อเหลืองนะครับ อันไล่ลงมานะครับนี่ เม็ดหูนะครับเขาดูกันยังไงนะครับ เม็ดหูติดชัดคมนะครับนี่เห็นไหม สองข้างเลยนะครับนี่เม็ดหูเนี่ยครับเม็ดตรงนี้นะครับพี่พี่ FC นะครับพี่ๆนะครับเม็ดตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม ยังติดชัดนะครับยังติดชัดเจนนะครับยังติดชัดเจน นะครับ ในส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ลึกนะครับไม่สามารถที่จะสึกกร่อนนะครับนี่เห็นไหม เส้นคอนะครับลึกเห็นไหมพี่ๆเห็นไหม จมูกปากนะครับใบหู ไล่ลงมานะครับพี่ๆ FC นะครับไล่ลงมา เห็นไหมครับเส้นจีวรนะครับเส้นจีวรนะครับ เป็นชั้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 นสวยคมลึกเลยนะครับองค์นี้นะพี่นะ จริงๆแล้วเขาก็มีเส้นนะครับเขาจะมีเส้น เสี้ยนตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราดูตาเปล่าก็ได้นะครับเส้นเสี้ยน ก็จะมีเส้นเสี้ยนสายฝนนะครับนี่ วิ่งลงนะครับวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแข่งให้ดูนะพี่พี่ FC เห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่ร่องนะครับเนี่ยครับมีนะครับ ตำหนิอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยบางองค์ก็ติดชัดนะครับถ้าบางองค์ก็ถ้า ไม่ติดชัดก็จะเป็นลางๆอยู่มุมนี้นะครับเห็นไหมเป็นลางๆนะครับ ผ่านการใช้มาก็อาจจะเลือนหายไปนะครับนี่ และอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับใต้นิ้วมือนะครับใต้มือนะครับ จะเป็นแท่งนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม เนี่ยตรงใต้มือตรงนี้นะครับ ใต้มือตรงนี้นะครับจะเป็นแท่งขีดนะครับขีดตัดตรงปลายมือนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นขีดอย่างนี้นะครับเป็นแท่งเลยนะพี่นะ อันนี้คือเขาดูกันนะครับนี่คือเขาดูกันตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับไล่ลงมานะครับนี่ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ หนังสือบางเล่ม เขาก็บอกตำหนินะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นจากแขนวิ่งมาหาเท้านะครับ ตัดมานะครับ เห็นไหม นะครับไล่ดูนะครับองค์ประกอบโดยรวมนะพี่ๆ FC นะครับนี่ ใบโพติดชัดเจนนะครับสังคตินะครับ ติดชัดสวยคมชัดลึกนะครับ ขนาดผ่านการใช้มายังสวยคมชัดลึกนะครับนี่ ตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งๆนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะพี่นะพี่สังเกตเนี่ย สังเกตดีๆนะครับแล้วจำสังเกตดีๆว่าเนี่ยเส้นคอนะครับเส้นหลังคอตรงนี้นะครับเนี่ย จำเส้นจำลักษณะเขาดีๆนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็น สามเหลี่ยมแหลมขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะตัด เส้นที่3นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะตัดนะครับ สังเกตดีๆนะครับนี่ นะครับในส่วนตัวแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไปดู อาจารย์ท่านอื่นๆนะครับเขาส่องให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเส้นคอนะครับเส้นคอ ส่วนใบหูนะครับใบหู แล้วแต่นะครับแล้วแต่ช่างเขาจะแต่งนะพี่นะ ช่างบางคนนะครับช่างบางคนเขาก็จะแต่งให้กลมไปเลยนะครับ บางคนเขาก็จะปาดแทงลงมาแล้วก็แทงตรงนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามจริงเขามีเส้นขอบนะพี่เนี่ยเห็นไหม แล้วแต่นะครับแล้วการช่างนะครับช่างไม่ได้มีคนเดียวนะผมว่าช่างเขาไม่ได้มีคนเดียวนะครับ เนี่ยไล่ดูด้านข้างนะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมด้านข้างมีรอยแต่งตะบงตะไบนะครับ เดี๋ยวจะมีสงสัยกันนะครับทำไมนะครับทำไมหลวงพ่อเดิมนะครับเขาถึงมีการแต่งตะไบข้างนะครับนี่ตรงคอนะครับนี่เห็นไหม ถูเนี่ยทางเนี้ยทำไมต้องมาแต่งตะไบข้างทำไมไม่ปั๊มให้เป็นรูปไปเลย คือ เขาปั๊มนะครับเขาปั๊มแล้วมันเป็นปีกนะครับหน้าหลังนะครับ ตรงประกบกลางเนี่ยเขาจะเป็นปีกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีครึ่งนึงด้านหลังก็จะมีครึ่งนึงปีกจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ พอปีกอยู่ตรงกลางนะครับช่างเขาก็จะตัดนะครับ ใช้เลื่อยตัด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 ไม่รู้ละต้องใช้เครื่องมือตัดนะครับ ใช้เครื่องมือตัด ตัดตามรูปพระแล้วก็แต่งนะครับใช้ตะไบแต่ง คงแต่งคอแต่งเก็บความเรียบร้อยนะครับ แทงนะครับแทงเส้นจีวรนะครับบางคนก็องค์ก็แทงยาวแทงสั้นนะครับแล้วแต่ช่างนะครับ เขาไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องแต่ง เส้นยาวเหมือนกันนะครับ นะครับ เลยเป็นที่ไปที่มานะครับ ว่าหลวงพ่อเดิมนะครับว่าหลวงพ่อเดิมต้อง มีการแต่งตะไบข้างนะครับ ดูด้านหลังต่อเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่ดูกล้ามเนื้อนะครับ ลึกนะครับเส้นจีวรด้านหลังนี่คมชัดนะครับ ตำหนิหลักๆตั้งแต่เขาดูกันโบราณเลยนะครับพี่ตำหนิหลักๆดูกันโบราณเลยเนี่ยเม็ดตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ตรงนิ้วตรงไม้ผมชี้นะครับเนี่ยเม็ดตรงเนี้ยกลมๆนะครับ อันนี้หลักๆเลยนะพี่ เขาดูกันหลักๆเลยนะเม็ดกลมๆเห็นไหม เนี่ย นะครับ ดูใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานนะพี่ๆ FC นะเนี่ยเห็นไหม รอยจานนะครับเส้นเล็กๆคมๆนะครับ เส้นเล็กๆคมๆมีรอยจานนะครับ โอเคครับผม องค์นี้นะครับพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทแล้วกันนะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 6,500 บาทนะพี่ๆ FC พี่ๆ FC ท่านใดชอบนะครับก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์มาได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987องค์นี้เปิดไว้ 6,500 บาทนะพี่ๆ FC เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ A นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Thorn พระเครื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลากันไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ